ได้อย่าหยาม บ่ได้อย่าหลาบ ศึกบ่ทันเสร็จอย่าฟ้าวนับศพทหาร ลงหนองปลาบ่ทันเลิกอย่าฟ้าวเบิ่งของกัน พะนะพะนะ
แม่น่ะตีเขาเลยบ่
อืมกี้เขาถ่ายลง YouTube ก่อน
เอาเอาเอา
บ้านสามโคกขอสวัสดีครับ เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคน พอกันมื้อนี้นะครับลงห้วย บ่แม่นน้องมื้อนี้เป็นห้วย ห้วยพี่ละทั้งบ้าน นาหว่านาแวงเนาะตำบลนาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬพี่ละ ย้อนๆขึ้นมาทาง
มามาลงมา
ตอนกลางของห้วยคลองเนาะ
เขาเจ้าตามหาเซียนแหอยู่นี่
เป็นคลองซึ่งห้วยนี่นี่ไหลลงคลอง คลองไหลลงสงคราม
ว่า
นะครับพอๆกันมื้อนี้ก็
คนกันหน่อยเนาะ
เพิ่น
ยายรวมบ่เคยได้ปลาขายได้เงิน
เอิ้นมาเอาปลาอีกละ
ปลาข้าวก็ได้ปี
ทุกคนกำลังไหลมาคือกันละ
ปลาก็ขายได้เงินหก
เป็นห้วยอยู่ในป่ากระสะนี่ หมุนหาทางลงกับบ่พอละบาดนี้ สุ่งกันอยู่สุแก่ตะควนไฟอูดเอาอยู่ โอ้เป็นไอ้น้อมือเนาะ หมุนปลาควักขากควักขากลงหาฟังห้วยกันแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเพิ่นว่าปลาหลายก็มากันละทุกคนละ ไก่มันได้ก็มาเด้ มันมักน้อยเองเลย เพิ่นว่าได้ยะยามบ่ได้ยะหลาบเนาะ บ่หลาบแล้วครับมาน้องนี่ก็ว่าสิคักไปนาละ มาลุ้นกัน มาเบิ่งไปน้ำกันทุกคน สิหมุนปลาหาถ่ายคลิปได้บ่เฮานี่ อยู่กลางปลากระสะ กลางถ้ำนี่ ไปครับเดี๋ยวพาหมุนปลาไปแก่นั่นแก่นี่พอกันเรื่อยๆเฮาไปน้ำกันครับทุกคน
พี่บ้ากับยาพี่บ้าแบบ พี่บ้ามวนใจละ
สองสาวไอ้เนาะเมาแล้วแหละพี่บ้ามังม่วนเนาะ
เออ
มัวแต่ฟิงไฟอยู่แล้วบ่กล้าลงหนองน้ำญาติหนาว
ว่าหยังอ่ะ
โทรโข่งก็จะเอามาอยู่สองอันสามอันมันก็บ่ย่าง เอา เอา เป็นจังไหน
ว้าไอ้เสียงหวานเจ้าคือกระดอกกระเดียแถบบัดนี้
ไหนวะ โอ้ อย่าว่าปลาใหญ่ออก ขาวใหญ่ออก เอาละเด้อ
เอาแล้วเด้อ
เอา
เอาแล้วเอาแล้วเด้อ
บ่ได้ปล่อยเด้อบาดนี้เด้อ
ปลายังแตกเลย
แม่ออกมาได้โอ้ย
ซิวเขา ไงเนาะ
โอ้ยเป็นตะมวนอยู่
ผู้ใดเดียวนี้
เป็นปลากลุ่ม
ใหญ่คนก็ใหญ่
ไป
ปลาดู ปลาสะโด ปลาสะโด
มีทุกรูปแบบ ตะบง
เอาแหมากางจ้ว
นี่แห้งกันนะ
บ่ ที่มันจะกลางมันหกหก
ปลายังมุดต่ำขามกัน
แป้งไหน
นี่นี่แหนี่
กลางมันหกหก
โอ้ยหาฟังดอก
นี่แหนี่
ออกเลย
ปวดแม่
ต่อต่อต่อ ขาดเรื่องเจ้า ต่อตะปูวะ
ข่าวสะดุ้งขึ้นกระทืนขึ้นตัว
บ่มีจักตัว
ต่ำตึกตักบัดแรกดู
เขาบ่แหที่
ออกมาตำสะดุ้งแต่ว่ามันยกบ่ได้
ปลาโตปลา
ตรงบาท
เอิ้นปลาจี
ถือวานกล้องบ่ได้บ่ได้เสียจักบาท
มันของปลาคอปลา หลายบ่ อันนี้ก็ได้หน้าปีหลัง
จังไดติ
ปลาตองกาย ปลาตองกายโอ้ปลาตองกาย ลาบเหนียว โอ้ ขึ้นหัวแซ่บ มันละไอ้บาท
จนก็นี่จนบ่ ปลาดูบ่ ไหนมามันเขาสะดุ้งมันก็ยังไปเมื่อเดือนนี้
เห็นว่าบาทเหนียว
จวด
จับไปอยู่หันไหนอยู่หันไหนเอารถ
ในนี้ดอก
เออ
ว่าน่ะติดอันนั้น
ยิงตีนเลย
ตั้งแดดเด้
โอ้ยกระป้อมลงจากตรงนี้ยิงดีๆเด้
เนี่ยมันหลอดของเขาน่ะ
เรียนรู้ไปเราจริง
ต้องเรียนรู้ ไปน้ำแบบหนาวเราเมื่อทนต่อยากประมาณนี้ไกล
ยังพูดแล้วอยู่เอา
หัวยองผู้เดียวนะ
ได้คอยวนคนนึงเสาตึกเนี่ยตึกสะดุ้งเนาะ
เฮ้ก็มีอยู่หันเพิ่นอยู่กะละมัง
ผู้ใดเปรี้ยวเปรี้ยวผมมาขายเลย
เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวนอกจะตึกให้
มึงก็มาตั้งใกล้เสี้ยนนะครับ เสี้ยนได้ยืนนี่มึงสังเกตหรอพ่อมึง
ว่าแล้วบอกว่าหานาทีเมียมึง
ไปยังไงก็ไปดักเอาข้อห้อมข้อห้อม
ยายโยยังสั่งมาว่า อีบ้านไปส่งเขาหัวมันเอาไปให้ปูมันกินเปลือก
ว่าสิเอิญใส่มาอยู่
เอาไปมาแล้วไปซุ่มไปกัน
เดี๋ยวเราเราจะไปแล้วก็ลง การแย่เดี๋ยว
คุณไปส่ง
แม่เขาเจ้าข้าหนาวอยู่
ไปลูกเดียวเลย
เอาน้องยายบ่อนนี่สะดุ้งเลย
ตั้งลงมันกอดขึ้น เด็กกอด โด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 อีกแล้วใช่ สามโตแล้ว นี่เราเห็นโดดที่นี่ละมั้ง แจ๊กนี่กระลูกมัน จับเมียมันกรรมการกินแล้ว เพื่อนไม่เห็นเนาะ
กรรมการเพราะเราเขาใส่เบ็ดอยู่มันก็อีกละละ
เด็กจัน
ใส่เบ็ดกินอยู่ สองข้าง แต่ที่เขาเด็กข้างเนี่ย
เห็นเราย้อนเรื่องกูนะ
วัน บ่บ่อนก็ยังได้อยู่ เพราะว่า
บ่อนนี่ลีล่ะ อยู่ในตุ่มลึกๆ
มันเข้าของเด้อ
แต่ว่า
อะไรมันจะเป็นของแท้
ทำไปเอาเฮ้ย
ของแม่น้อยกับ
ไม่ได้นุ่ย
บ่แม่นนายกเส้นขา
เจ็ดคนมา
โอ้
ยมาหวานเลยว่ะ เส้นเจ็ดกับข้าวกันนั่นก็เอาโลด เส้นหาที่สอง เอา อาไผ่หอยวุ้นคน
บ่ได้ดอกน้องหนาวแต่อยู่ในอีน้องยังหนาว
หอยไปได้ก็ยังมาบอก ได้ยินแม่ได้ยินว่าปลาข้อน้อยนะ
โอ้ยยังก็แม่
ไก่โหดเลย
โอ้ แปลว่าหูแม่แปรเนาะ
ปลามันหัวป่า
เป็นแค่กระตักเอา ปลามันฟัง ปลาขาวมันแลนฟัง
เออ แม่นดี
ปลาขาว
แกงน้ำขาวนี่ ปัดปัดมันก็บอกมันหาสะดุ้งอยู่ดิ ออกไป
รอดมาสะดุ้ง
โอ้ ไปเอาไว้ก็ได้
เนี่ย
โอ้ยมาโดดตามอย่างคน
เพิ่นบอกว่าตำคนบอก
ตามปากแปะหัน
ปลาตำคน ให้มันได้คิดหน่อยเด้อ
ไม่เป็นไรนะคะ ป่า
โอ้ยจะแม่นกูนิ่มกูนวล นิ่มนวลหลายกับไปเบิดป่าไง เอาจำนี้แหละ
โอ้คนลาก
เนี่ย มันมาลักซักผ้าข่อยอยู่ตัวข่อยลืมทิม แล้วได้ปลาข้าวตัวหนึ่งแล้ว นี่รักหัน
เอาครับนี่เพิ่นสู้ศึกบ่ทันจบจะเฝ้านับศพทหารว่าซั่นเพิ่นว่า อืม กำลังดึงเงาะดึงเหอะขึ้นฟังอยู่นี่ครับเพิ่น เอาแหล้อมบ่ค่อยใหญ่เลยนี่ แต่เฮาคือสิบ่มีเวลาได้ลุ้นกันแล้วล่ะ อืมไปธุระทางอื่นก่อนนะครับเบิดเวลานี่นี่แหละพอกันน้องใหม่เด้อทุกคน เออน้องนี่ก็ อยู่นำเพิ่นบ่ได้จบดอกอืม เตรียมลาไปก่อน มาถ่ายคลิปถ่ายหยังเพื่อให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกัน ลักษณะห้วยลักษณะหนองปูปลานะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับพ้อกับบ้านสามโคกกันได้ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีเด้อนะครับ น้องนี่อำลาพระจากกันไปก่อน ขอสวัสดีครับ